ไหนไหนไหน เดี๋ยวนะ เออ ดันเต้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ยดันเต้ โอ้เพื่อน <laughs> เพื่อน นายมาเร็วกว่าที่เราคิดว่ะเพื่อน เฮ้ย ดันเต้ โอ้ว้าว เมื่อกี้กำลังพร่ำๆอยู่แล้วแบบอยู่ดีๆอเวนเจอร์มาตกใจเลย โอ้ คุณบอกง่ายกว่าที่คิดว่ะ เฮ้ยดันเต้นาย เออ เพื่อนจับมือ โอ้ตอนแรกก็แบบกลัวแบบ เฮ้ยดันเต้จะมาเปล่าวะ ว้าว มาในสี่สิบเอ็ดโลอะ อืม ไงดันเต้ โอ้เปิดตัวมาซะเท่เลย Extra Class Avenger